เฮาทำไว้ ทำไว้ ปรากฏว่าการดินสไลด์ ปรากฏว่าพังลงมาทั้งแถบนะครับ ใช้การไม่ได้ ตอนนี้ต้องมาช่วยกันเคลียร์ก่อน ตอนนี้ก็ญาติโยมที่มางานศพของนายเก๋มาช่วยกันเคลียร์สถานที่ นี่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนลองดูนะครับ ใช้ไม่ได้เลย เจ้าวัดป่าวัดดอยเครียดเลย ถ่ายตรงนู้นเลย ใช้ไม่ได้ ดีไม่มีคนอยู่ ถ้ามีคนอยู่ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน อาตมาภาพพระครูเกษมจริยานุกุล เจ้าคณะตำบลปิงโค้ง วัดปางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดที่ประสบภัยศาลาพังลงมาทั้งหลัง เกิดความเสียหายทั้งหลัง ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนเมษาที่ผ่านมา ซึ่งวันนั้นทางวัดมีพิธีฌาปนกิจศพไร้ญาติที่มาขอทางวัดเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลศพ ปรากฏว่าในตอนเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆ ตอนกำลังทำพิธีทางพระพุทธศาสนา ชาวบ้านได้ยินเสียงดังสนั่นวัด ก็เลยรีบวิ่งไปดูกัน ปรากฏว่าโครงสร้างศาลาที่เราทำไว้พังลงมาทั้งหมด ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งในความเสียหายนั้นก็งบประมาณก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทที่ได้ทำไป ก็น่าจะมาจากดินที่สไลด์ลงมาและดินอุ้มน้ำไม่ไหว ก็เลยพังลงทั้งหลัง ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอฝากบุญครั้งนี้ไว้กับสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ได้ร่วมด้วยช่วยกันวัดในป่าในดอย ให้ทำศาลาบาตรขึ้นมาใหม่ให้สำเร็จ ซึ่งศาลาหลังนี้จะเป็นที่บำเพ็ญกุศลศพไร้ญาติ ศพอนาถา และก็จะเป็นศาลาที่ใช้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งวัดเราเป็นวัดที่รับจัดงานศพไร้ญาติ ศพอนาถาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น และก็ได้ทำโครงการทำโลงศพโดยพระช่วยกันทำในวัด เรียกว่าโลงศพพระธรรม ฉะนั้นศาลาหลังนี้ความตั้งใจอยากจะทำให้สำเร็จเพื่อใช้ประโยชน์กับญาติโยมสาธุชนที่มาขอรับเป็นเจ้าภาพศพไร้ญาติ ศพอนาถา และกิจกรรมอื่นๆ เมื่อศาลาหลังนี้พังลง อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ขอวอนศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการทำศาลาหลังนี้ ถวายให้กับวัดป่าวัดดอย ตามเจตนาของศรัทธาสาธุชนทุกท่าน โมทนาสาธุ